ไปดูเท้งก่อนเลยว่าเท้งบอกมั่นใจมาก เตรียมตัวมาดี รัฐบาลพร้อมหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าถ้ามีสัญญาณการขัดขวางนี่รัฐบาลจะเสียหายนะ แล้วก็ยอมรับว่าพรรคนี่เตรียมรับมือเลยกับบรรดา อะไรอะ
องครักษ์
องครักษ์
พิทักษ์ข้อบังคับ
พิทักษ์ข้อบังคับนะคะไม่มีความกังวลอะไร ถามถึงยติไอ้ที่ตั้งแคมเปญว่าดีลแลกประเทศเนี่ยมันหมายถึงอะไร ณัฐพงศ์ก็ตอบค่ะ
ครับก็ความหมายของดีลแลกประเทศนะครับก็คือสิ่งที่ประชาชนจะต้องสูญเสียไปนะครับต้นทุนในค่าในส่วนของค่าเสียโอกาสนะครับรวมถึงผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับที่เป็นเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ต้องแลกไปจากการจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นดีลแลกประเทศแบบนี้เพื่อผลประโยชน์ของคนในตระกูลชินวัตรนะครับแล้วก็ผลประโยชน์ของพรรคร่วมรัฐบาลครับ ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องหลายส่วนนะครับแต่ว่าผมอาจจะยังเปิดเผยล่วงหน้าไม่ได้จริงๆนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับติดตามชมการอภิปรายสองวันนี้นะครับจะเป็นสาระสำคัญแน่นอนครับ
เอาละประเด็นถัดไปถามเท้งว่ากรณีทักษิณบอกว่าไม่กลัวหรอกยุทธการโรยเกลือของฝ่ายค้านนั่นน่ะจะโรยน้ำตาลกลับผู้นำฝ่ายค้านตอบว่า
ก็ต้องลองดูครับถ้าเขาโยนน้ำตาลโรยกลับมาจริงๆก็อาจจะเป็นการอภิปรายนะครับที่มีสีสันอะไรมากขึ้นแต่พวกเราก็มั่นใจนะครับว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเป็นการกรีดแผลในรัฐบาลและการโรยเกลือก็หมายถึงว่าหลังเสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปนะครับถึงแม้รัฐบาลจะมีเสียงข้างมากในความเป็นจริงเราอาจจะไม่สามารถที่จะโหวตถอดถอนนายกรัฐมนตรีได้แต่การดำเนินการหลังจากนี้ต่างหากนะครับที่จะเป็นการส่งผลสะเทือนถึงรัฐบาลได้
คำให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณที่ผ่านมามีนัยยะว่าการอภิปรายมันไม่มีอะไรเลยเหมือนกับเป็นการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะณัฐพงศ์บอกว่าอยากให้รอดูว่าจะมีการมีการกล่าวหาอย่างนั้นหรือเปล่าข้อมูลจะนำเสนอในสองวันนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าเราคือฝ่ายค้านคนที่มีดีลไม่ใช่พรรคประชาชนหรือฝ่ายค้าน เป็นการดีลระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อนำไปสู่ผลประโยชน์ทับซ้อนกันส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าพรรคภูมิใจไทยดีลกับพรรคประชาชนเพื่อหวังผล สี่สิบสี่ สส คดีแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นณัฐพงศ์บอกว่าไม่เกี่ยวกัน
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวดูการอภิปรายสองวันนี้ก็จะมีเนื้อหาที่พาดพิงหลายกระทรวงรัฐมนตรีหลายคนนะเพียงแต่พวกเรามองว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดมาจากดีลแลกประเทศนะครับจุดเริ่มต้นที่นายกรัฐมนตรีเองเนี่ยให้สัมภาษณ์แล้วก็ยอมรับไปแล้วด้วยซ้ำนะว่าดีลในครั้งนี้เพื่อพาคุณพ่อกลับบ้านแต่จริงๆเราไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการพาคุณทักษิณกลับบ้านอย่างเดียวเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายๆประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ซึ่งพวกเราจะเปิดเผยข้อมูลในช่วงสองวันนี้ต่อไป
ตามต่อไปค่ะพอถึงวันอภิปรายนะคะวันนี้เนี่ยส่วนกรณีคุณเฉลิมเท้งบอกว่าให้รอดูหน้างานกรณีของพลเอกประวิตรเท้งก็ชื่นชมว่าสิบนาทีเนี่ยเป็นเวลาที่คุ้มค่าเราไม่เคยเห็นบทบาทพลเอกประวิตรในสภาก็น่าติดตามการอภิปรายวันนี้เท้งบอกพุ่งเป้าไปที่การบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งและเรื่องทุจริตระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลการขาดคุณสมบัติของนายกอุ๊งอิ๊งและการขาดคุณสมบัติของรัฐมนตรีและซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนมีความเป็นไปได้สูงที่จะนำไปสู่การถอดถอนนายกอุ๊งอิ๊งได้